ผล แตกต่างเยอะเลยใช่ไหมครับ
แม่น
จากที่แต่ก่อนไม่เคยใช้
แม่น
พอหันมาใช้ Dmolt Plus
ดี
แล้ว ผลผลิต
ครับ ผลผลิตดีหมูใหญ่ไว
ดีขึ้น ครับผม
สามเดือนกว่าผมก็ขายได้แล้ว
อืมจากแต่ก่อน ที่ไม่ได้ใช้เนี่ย
ห้าเดือนสี่เดือน
ใช้ระยะเวลา
ห้าเดือน
โอ้ ถึงห้าเดือนเลยนะครับ
<laughs> แม่น มาช่วงนี้คันเที่ยวบางหนึ่งผมขายสี่เดือนมีแต่ ร้อยยี่สิบ
ครับ
ร้อยยี่สิบห้า ถัวเฉลี่ยแล้วประมาณร้อยยี่สิบกิโลแต่ละตัว
ถือว่าเป็นการย่นระยะเวลา
ถือว่า แม่น
เดือนครึ่งถึงสองเดือนเลยทีเดียวโอ้ถือว่า
แม่น ดีกินอาหารก็น้อยลงไปอีก
ครับผมคุณพี่บุญจันทร์คิดว่าสามารถช่วยลดต้นทุนได้เยอะมากน้อยแค่ไหน
ลดได้หลายครับ เพราะว่าแต่ก่อนเลี้ยงหมูสี่เดือนครึ่งถึงห้าเดือน
ครับ
มันก็กินตัวละตัวไป ถัวเฉลี่ย เกือบพอแปดสอบ
อืม
อ่า ตัวนี้ประมาณหกสอบก็ได้ขายแล้ว
ครับ
ครับ ใหญ่นำบ่ทันพ่อค้าโทรมาหาอีก
<laughs> แสดงว่าพ่อค้านี่จ้อง
<laughs> เขาภูมิ ภูมิใจหลายที่
จอง
เอา
ฟาร์มนี้เป็นหลักเลย
แม่น
ครับ
เอาหมูอยู่นี่ไปขาไปเชือดไปอันเขาก็ว่ากำไรดีเนื้อดี ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่ เลี้ยงหมูชาวเลี้ยงหมูทุกคน มาลองใช้เบิ่งครับ Dmolt Plus บ่ลองบ่ฮู้ครับตั้งแต่ก่อนผมแฮ่งคนบ่ค่อยเชื่อคน <laughs> แต่ว่ามาลองเบิ่งแล้วก็โอเคอยู่ครับ
ครับผม
แจ๋วเลยเยี่ยมลองเบิ่งครับ ดีอีหลี
การันตีจากผู้ใช้จริง
ครับผม
<laughs>
<laughs> การันตีจากผู้ใช้จริง
ครับผม
ลองใช้เบิ่งครับ ประชาชนผู้ใดก็ช่างที่เลี้ยงหมูอยากลองอยากให้มาให้ลองเบิ่ง ก็คิดว่าดีคันผมว่าดีก็ต้องดีเพราะว่าผมมัน เลี้ยงหมูโดนแล้ว ตั้งแต่สมัย เป็นบ่าว
โอ้
ครับ <laughs> ผมมาลองใช้เบิ่งตัวนี้ก็โอเคอยู่
ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านเลี้ยงหมูด้วย Dmolt Plus นะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาพบกับเจ้าของฟาร์มขนาดใหญ่นะครับซึ่งมาติดตามผลผลิตที่ ลูกค้าได้ทดลองใช้ Dmolt Plus ไปแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับแล้วเราตามมาดูกันเลยว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไรนะครับเชิญชมได้เลยครับ
ได้
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับคุณพี่บุญจันทร์นะครับ
ครับผม
โอเคครับเจอเจ้าของฟาร์มตัวจริงแล้วครับคุณพี่บุญจันทร์นะครับก่อนอื่นขออนุญาตคุณพี่ได้แนะนำตัวแล้วก็ที่นี่อยู่ที่ไหนที่ตั้งนะตอนนี้ครับ
<laughs> ครับ ครับ สวัสดีครับผม บุญจันทร์ฟาร์มที่ ตั้งอยู่บ้านเหรียญทองตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
คุณพี่บุญจันทร์เลี้ยงหมูมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับผม
ฟาร์มตรงนี้ก็คือตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
บ่ต้นต้นนี่ตัวที่สองแต่ก่อนผมอั่นเฮ็ดอยู่บ้าน
อ๋อ เฮ็ดอยู่บ้าน
ฟังตัวนี้ก็เลย
ทีนี้ออกมาทำอยู่สวน
แม่น
ครับผม
ผมมาสวน
แล้วเริ่มใช้ Dmolt Plus ตั้งแต่ตอนไหนครับ
ได้ ประมาณปีนี่แหละครับ ครับ ที่สั่งมาลองใช้เบิ่งก็
ครับ
ดีอยู่ครับ ตั้งแต่ก่อนก็เคยเบิ่งใน YouTube ก็เลยว่าลองเบิ่งก่อนนะว่า ก็สั่งบ่หลายสั่งมา สี่ซองแต่ก่อน
ครับ
มาใส่ก็ดี
อ๋อ
ก็เลยสั่งมาเรื่อยๆผมก็เลย ว่ามันผ่านก็เลยสั่งมาเรื่อยๆก็ดีอยู่
ก็คือรู้จัก Dmolt Plus จาก YouTube
ครับผม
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 แล้วก็ ไม่มีใครแนะนำแต่ว่าเราเราดูจาก YouTube เอง
แม่นแม่นก็เลยว่าโอ้ยลองมึงก่อนนะว่าอยากลอง
ก็เลย อยากลอง
<laughs> ผมมักลองอยู่แล้วนะเพราะว่าเลี้ยงหมูจังไดก็สร้างคันมันดีมันก็สิมีความสำเร็จต่อไป
<laughs> ครับ
เลี้ยงใส่ทุนหน่อยได้เงินกำไรหลายๆผมก็มักแนวนั้นนะ
ครับผมครับแล้วฟาร์มของเราเนี่ยหมูประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณสี่ร้อยกว่าครับ
โอ้สี่ร้อยตัวเลย
ครับ
ครับผม
ที่สั่งมาทุกวันนี่สั่งเทื่อละลังสองลังนะ
อ๋อสำหรับผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus เนี่ยเราสั่งมาเพื่อใช้ในการเลี้ยงสุกรเนี่ย
ครับผม ครับ
ทุกวันนี้ยกลังเลย
แม่น <laughs> ตั้งแต่ก่อนเทื่อละสี่ซองห้าซองไปมาคู่มือเห็นว่ามันดีหลายคุ้มค่าก็เลยสั่งเทื่อละลังสองลัง
อืม
ครับ ครับผมก็เลยลอง
ทีนี้พอได้ทดลองใช้ Dmolt Plus แล้ว มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ดีครับผมก็ดีใจที่มาพ้อ Dmolt Plus แต่ก่อนผมเลี้ยงหมูนี่ต้องสี่เดือนห้าเดือนกว่าจังได้ขายห้าเดือนบ่พอร้อยเลย
โอ้
แต่ก่อนบัดมาเดี๋ยวนี้สามเดือนกว่าก็ร้อยกว่าคันสี่เดือนนี่มีแต่ร้อยสิบร้อยสาวไป
หมายถึงว่าแต่ก่อนที่เลี้ยงเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ Dmolt Plus เนี่ยใช้เวลาเลี้ยงถึงห้าเดือนเลย
แม่น แม่น
แต่น้ำหนักของหมูเนี่ยไม่ถึงร้อยโล
โตก็บ่ถึง
โอ้ ไม่ถึงร้อยโลแต่พอได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์
แต่
Dmolt Plus
ครับ
ทดลองใช้แล้ว
ครับ
หมูกินดี
กินดี
กินเก่งนอนเก่ง
นอนดี นอนเก่ง
ทำให้น้ำหนักดี
แม่น
นะครับ
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยไร้สารเร่งแน่นอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ก็เลยมีความประทับใจ
ครับ
ผล แตกต่างเยอะเลยใช่ไหมครับ
เยอะเลยครับ
โอ้
มันใส่เป็นดีหลาย ที่มาพอดีมาพัดผมภูมิใจหลายที่มัน มันใส่ทุนบ่หลายนะใส่ทุนหน่อย
ครับผม
ก็ได้ขายไว้กำไรกับมี
ขายรอบล่าสุดนี้ เฉลี่ยตัวละกี่โลครับ
ตัวละร้อยยี่สิบกว่าโล
โอ้
อาทิตย์บางหันขายไปสิบสี่ตัวก็ได้ตันเจ็ด
ครับ
ร้อยห้าสิบ ถัวเฉลี่ยก็ประมาณร้อยยี่สิบห้า ก็ดีอยู่ บ่เคยพอ จักเถื่อเนี่ย <laughs> ว่าพวกอันมาซื้อจนว่าเอ้าหมูคือเนี่ยมึงคือบ่ใหญ่คือหนักแท้
อืม
ก็บ่ฮู้แล้วเบิ่งแต่สั่งติก็ก็ให้เขาเบิ่งก็มันก็บ่เป็นหยังแต่สั่งก็โอเค ปกติแต่ว่าหมูมันหนัก
ครับ นอกจากเจ้าเจ้าของฟาร์มเราประทับใจแล้วแหละ พ่อค้าผู้รับซื้อ
เขียง แม่นเพราะ
ก็ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ดีใจ พ่อค้าก็เพิ่นก็ว่าอุ้ยหมูเจ้าดีแห้งขาย ยามใดก็ มีตั้งแต่เนื้อหาน้ำมันบ่มีตัวหนึ่งมีน้ำมันแค่สามโลสี่โลเพิ่นว่า เฮ้ยบ่ฮู้แล้วก็เลี้ยงไปจังซั่นติก็ว่าไปนะ
แสดงว่าผลผลิตดีเนื้อสวย
ครับ
อมชมพู
ครับ
อ่า
ผิวนี่ชมพูเลยล่ะแต่อันเป็นโตก็ชมพูเดียวนี่
ครับ
ถ่ายออกมาบาน
อืม
โอเคอยู่
ครับ ประทับใจทั้ง ผู้เลี้ยงและผู้ซื้อนะครับก็
แม่น
กลายเป็นก่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคง
ครับ
นะครับ
พอใจหลาย
ครับผม
ที่มาพ้อ <laughs> ผมดีใจหลายครับที่ได้มาพ้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
ตั้งแต่ก่อนผมเลี้ยงผมก็เลี้ยงจน ลองหมดทุกสิ่งทุกอย่างของไผก็สร้างดีเท่านั้นก็โทรส่งสั่งมาแต่ว่าบ่ถูกใจตัวตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้นี่ดี หมูกินอาหารเก่งแล้วก็ สุขภาพแข็งแรง พอใจหลาย ที่ผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ก่อนผมบ่ทันใช้ หมูผมน้อยเป็นนั่นเป็นนี่นะมาใส่ตัวนี้หมูก็ใหญ่ไว
อืมครับผม
หมูก็บ่ค่อยมีโรคมีภัย
ครับ
ผมก็ว่าดี หมูผมก็ใหญ่ไว แต่ก่อนก็บ่ใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่เรื่อยๆ พอใจ จนบ่อยากออกจากคอกหมูแล้ว <laughs> มันงามมัน ผิวพรรณเนียน
ครับ
สุขภาพก็แข็งแรงบ่เป็นนั่นเป็นนี่
ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่พอเราได้เห็นความแตกต่าง จากการใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus แล้ว
ครับ
หมูเราแข็งแรงดูมีอารมณ์ดีผิวพรรณสวยอมชมพู
แม่น ครับ
เราก็ผู้เลี้ยงก็มีความสุขไปด้วยนะครับก็ถือว่า
ภูมิใจ แม่นแม่นภูมิใจ
เป็นความสำเร็จของเกษตรกรนะครับก็ถือว่าเป็น ผลผลิตที่พึงพอใจของเจ้าของฟาร์มที่ได้ ใช้ Dmolt Plus นะครับกับ การเลี้ยงสุกรในครั้งนี้นะครับ ในช่วงนี้อยากจะให้ พี่บุญจันทร์ในฐานะที่เป็นเจ้าของฟาร์มหมูขนาดใหญ่นะครับได้ เชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูได้หันมาใช้ Dmolt Plus เรียนเชิญครับ
ครับ ครับผมก็ได้ใช้ Dmolt Plus แล้วผมอยากให้ เพื่อนๆที่เลี้ยงหมูทุกคนที่เลี้ยงหมูหันมาลองใช้ Dmolt Plus ลองมึงครับอย่าให้เขาตัวใดทั้งอื่น <laughs> ลองมึงผมว่ามันดีอีหลี
ครับผม
ใส่แล้วมันคุ้มค่า เยี่ยม
เยี่ยม การันตีจากผู้ใช้จริงนะครับ จากคุณพี่บุญจันทร์เจ้าของฟาร์มหมูขนาดใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus นะครับ เป็นสารอาหารเสริมสร้างการเจริญเติบโตของการเลี้ยงสุกรนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับ ทั้งรายย่อยและระดับฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus นะครับ เพื่ออาลดต้นทุน เพิ่มรายได้ ให้กับเกษตรกรนะครับ ก็การันตีจากผู้ใช้จริงนะครับ วันนี้การันตีโดยคุณพี่บุญจันทร์เจ้าของฟาร์มหมูขนาดใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใช้แล้วดีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยี่ยม
เยี่ยม